สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกัน ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ค่ะ และจะต้องบอกกันก่อนนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่สมัยได้คัดมา มีด้วยกันทั้งหมด 6 ลัคนาราศีด้วยกันค่ะ และเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับ 1 ใครเป็นอันดับ 2 หรือใครเป็นอันดับ 3 นะคะ เราก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าทำไมคุณถึงติดโผเป็นหนึ่งใน 6 ลัคนาราศีที่ดวงดีดวงเฮงรับวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และชาวตุลมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภนั่นเองค่ะ ในขณะนี้เวลานี้ดาวพระอาทิตย์นะคะ โคจรเป็นราชาโชค อยู่ในเรือนสุภะนะคะ อยู่ในเรือนที่ดี และได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ ราชาโชคหมายถึงอะไร ได้โชคดั่งพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้โชคจากบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่ จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุคคลที่มีอายุมากกว่าคุณ โดยเฉพาะเป็นเพศชายนะคะ เพราะคำว่าราชาก็หมายถึงเพศชาย สุภะเองก็หมายถึงเพศชายได้เช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลลองสังเกตตัวเองดูนะ ถ้าเกิดว่ามีบุคคลเพศชาย ให้ตัวเลขให้โอกาสให้การยื่นมือให้การช่วยเหลือเข้ามา นั่นหมายความว่าคุณได้รับโอกาสได้รับโชคลาภตรงนั้นแล้วนะคะ ในที่นี้นะคะ วันที่ 9 กรกฎาคมปี 2564 ดาวพระเกตได้โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีตุล และทำมุมเล็งกันกับดาวพระพฤหัสด้วยค่ะ ดาวพระเกตมาอยู่ในเรือนโชคลาภจะเป็นการกระตุ้นให้โชคลาภนั้นเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ ดาวพระเกตหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณหมายถึงสิ่งลี้ลับต่างๆบรรพบุรุษและหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลอยากจะให้หมั่นกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนหมั่นทำบุญทำทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรหรือบรรพบุรุษนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ทำบุญขึ้นค่ะ กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อวยพรอวยชัยนะมีเซนส์มีลางสังหรณ์นอกจากนั้นยังเป็นเกณฑ์ที่ฝันดีฝันแม่นในช่วงนี้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ต้องพยายามทำบุญเลยจะได้มีโชคมีลาภเกิดขึ้น เป็นการเสริมดวงชะตาเพราะดาวพระเกตมาอยู่ในเรือนลาภะแบบนี้ ส่งผลในเรื่องของโชคลาภอย่างชัดเจนค่ะ และประกอบกันกับวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งตรงกับวันศุกร์พอดิบพอดีค่ะ วันศุกร์นะคะ แล้วดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณทำให้ในวันนั้น ชาวลัคนาราศีตุลจะมีกำลังมากยิ่งขึ้น มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น จะทำการสิ่งใดจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค จะติดต่อจะเจรจาประสานงานในวันศุกร์ในวันนั้นนะคะ ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านฉลุยราบรื่นมากยิ่งขึ้น ติดขัดอะไรก็จะคลี่คลายลงนะคะ เจอกับปัญหาน้อยลง เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์สำเร็จประมาณนี้ค่ะนะก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังรับวันที่ 16 กรกฎาคมนี้กันทุกคนกันทั่วหน้าค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ